ครับ สำหรับท่านผู้ชมช่อง CryptoZyo ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มี คลิปที่รีวิวครับ การใช้งาน bitkup นะครับที่ บนหน้าจอมือถือนะครับ ก็เป็นแอปอย่างนี้นะฮะท่านสามารถโหลดได้ที่ Google Play Store นะครับ ผมใช้ Android นะฮะ เนี่ยเข้าไปก็สามารถเซตได้นะครับ ผมชอบในแบบที่ทำ สแกนลายนิ้วมือนะครับ นี่เป็นหน้าตามันฮะ ผมว่าดูไปก็คล้ายกับสตรีมมิ่งกันเนาะมันจะมี นี่เป็นภาพรวมครับว่า ตอนนี้ มันจะมีอันนี้เป็นหน้าเมนูครับ ภาพรวมว่า ตัว coin ตัวไหนบ้างที่มัน เป็นที่นิยมครับ ก็จะมี Bitcoin มี Ethereum XRP นะฮะ แล้วก็จะมีข้างล่างก็จะมีพวกของ นะฮะก็จะมี ราคาล่าสุดครับ ของ coin ครับ ของคริปโตแต่ละตัวนะครับที่ โดดเด่นนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ประมาณ 10 ตัว แล้วก็มี volume ปริมาณไว้ปริมาณ coin อ๋อ อันนี้ปริมาณ coin ปริมาณ บาท ราคาล่าสุดอ๋อ อันนี้น่าจะเป็น volume ซื้อขาย อันนี้น่าจะเป็น value คือจำนวนเงินนะ ที่มีการซื้อขายแล้วก็ ราคาล่าสุดนะครับ เป็นการรีวิวเพื่อการใช้งานแรกๆนะครับ ผมเองก็ยังไม่ได้เข้าไปสู่การซื้อขายนะ แต่ผม ได้ทำการสมัครสมาชิกไปแล้วนะฮะ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าของภาพรวม อันนี้จะเป็นภาพของกราฟครับ อันนี้น่าสนใจนะ ผมว่า เมื่อกี้เช็คดูแล้วมันเป็น นี่เป็นกราฟเส้นราย 15 นาทีนะครับ มันบอกอะไรบ้างครับ ถ้าเราพอดูแนวโน้มเป็นนะ คุณจะเห็นว่า แต่ละอันนี้ก็จะบอกแนวโน้มที่ต่างกัน อันนี้เห็นไหมครับ อันนี้โอ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้เป็นเหมือนกับเป็นขาขึ้นนะฮะ โมเมนตัมขึ้น อันนี้โมเมนตัมลงใช่ไหม โมเมนตัมขึ้น โมเมนตัมขึ้นนะครับ โมเมนตัมลงแล้วก็ขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวนะ sideway ครับ sideway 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 down โมเมนตัมขึ้นนะครับ โมเมนตัมขึ้น อันนี้ก็ไร้สัญญาณชีพนะครับ อันนี้ก็ออกข้างไป อันนี้ลง อันนี้ ไม่มีสัญญาณชีพอะไรเลย ก็ออกข้างไป อันนี้ลงนะครับ ลงให้ออกข้าง ลงออกข้าง แล้วก็อันนี้ ก็ลงเช่นกัน ยังไม่มีโมเมนตัมที่ชัดเจนนะครับ อันนี้พยายามขึ้นไหมครับ อันนี้ลง นี่พยายามขึ้น ขึ้นดีไว้ตัวเนี้ย CDXC SIX ก็ พยายามขึ้นกัน อันนี้ บีบตัวเป็นสามเหลี่ยมนะครับ อันนี้ JFIN นะฮะ EVX ก็ลงครับ POW ก็ขึ้นแล้วก็ย่อครับนะ ตรงนี้มันทำให้เรากราฟเส้นทำให้เราเห็น สภาพมันว่าเป็นยังไง ตัวไหนที่มัน มีแรงมี demand เข้าไปครับ ตัวไหนที่มันมี supply ออก ถ้า demand เข้าดูง่ายๆครับ ก็จะเป็นสีเขียวครับ แล้วก็ supply ออกก็จะเป็นสีแดงเนี่ยนี่เป็นเบื้องต้นนะฮะ ถ้าเราอยากดูเพิ่มเติมก็กดไปครับ ผมเข้า B ที่ผมคิดว่าเป็น 15 นาที เพราะว่ามันเนี่ยเขา default เขาเป็น 15 นาทีครับนะ ถ้าดูวันนี้ผมรู้สึกว่ามันสภาพคล่องน้อยนะ ผมก็จะข้ามไปนะฮะ ให้ลองดูได้มัน ผมชอบดูกราฟ day นะเนี่ย ถ้ากราฟ day ชัดเจนว่าเป็นขาลงครับ ก็ ถ้าดูขาลงแล้วเนี่ย คุณต้องดูภาพกว้างกว่าเดิมครับ เสียดายนะ มันไม่ดูกราฟ week ไม่ได้ คือถ้าลงเนี้ยคุณต้องดูว่ามันถึงแนวรับหรือยังโซนแนวรับตรงเนี้ยแสดงว่ามีโอกาสครับ การลงแบบเนี้ย เป็นไปได้ว่ามันจะหยุดลงแล้วมันจะเด้งก็ได้นะ stop loss ท่านก็จะอยู่ในโซนที่อยู่ข้างล่างสุดครับ <coughs> ก็ถือว่าใช้ได้นะ BNB 500 กว่าเหรียญนะฮะ กลับไปเมื่อกี้ดู BCH นะครับ นะครับ default ก็15 นาทีครับ ก็ ดูกราฟ กราฟ day ได้เป็นไง กราฟ day ก็ลงเช่นกันครับ เราก็ต้องดูเป็นภาพใหญ่ครับว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมก็ เนี่ยคุณสามารถซูมได้ครับซูมเอาไว้นะดูว่าเป็นยังไงแน่ ลงแล้วหลุดเว้ย หลุดแนวรับเดิมแต่ว่า ต้องดูว่ามันยังไงมัน undercut หรือเปล่า undercut ก็จะดีดกลับไปได้โซนนี้ก็เป็นโซนที่น่าสนใจเช่นกัน หรือท่านอาจจะลากเป็นสามเหลี่ยม เพื่อดูจังหวะซื้อขายก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้เป็นมุมมองเป็นความรู้ที่ผมได้จากการเทรดหุ้นนะครับ ก็มาลองประยุกต์ใช้ดูเบื้องต้นนะ อันนี้ดูคร่าวๆผ่านประสบการณ์ที่เคยเทรดมานะฮะ เดี๋ยวเรื่องการเข้าเทรดยังไงผมจะ เอามาทำคลิปแนะนำ แล้วก็ ชี้ไอเดียให้ท่านดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ถ้าจะเข้าเทรดผมจะเทรดยังไงนะฮะ อันนี้เป็นหน้า Market หน้าเทรดก็จะเป็นเมื่อกี้คือเนี่ย กราฟก่อนนะครับ กราฟก็จะมีเทรด เทรดคืออะไร ก็คือเหมือน bid offer ครับในหุ้นนะฮะ จริงๆเราซื้อได้นี่เนาะมีจำนวน ไม่แน่ใจว่าเมาเอาเมาเป็นจำนวนเงินที่เข้าซื้อหรือเปล่านะประมาณนี้เนาะ วันนี้เข้าซื้อ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะมันคืออะไรไม่รู้เดี๋ยวลอง Latest ก็จะเป็นลักษณะของ จำนวนเงิน หรือจำนวนหุ้นที่เขาขายวันนั้นน่าจะเป็นจำนวนหุ้นน่ะเนาะ นี่ฮะตามนี้นะ ถ้าใครที่มีประสบการณ์ก็ต้องขออภัยนะ ผมใหม่มากผมพยายามเรียนรู้อยู่นะฮะ อันนี้ wallet ก็ เขาให้ผมยังไม่ทำนะ enable 2FA นี่คืออะไรไม่รู้ไม่แน่ใจก็ยังไม่ลองทำนะ แต่เบื้องต้นนี่ผม verify ละ email identify ไปแล้วนะฮะ ฝากเงินเป็นบาทได้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ นี่เป็นให้ดูเบื้องต้น ส่วน setting นี่ก็เป็นรายละเอียด ทั่วไปของเราเองครับ ก็คงไม่ให้ดูนะฮะ รีวิวดูแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานง่ายเลยของ bitkup นะ bitkup ใช้งานง่าย เป็นมิตรต่อผู้ใช้ครับ ถือว่า เราคุ้นเคยกับ สตรีมมิ่งก็ ดูทรงแล้ว ใช้งานได้ <coughs> ไม่ต่างกันครับ ไหลลื่นแล้วก็ ไม่ต้องไปเริ่มต้นอะไรใหม่เพราะเรามีพื้นฐานมาแล้วนะฮะ ส่วนฝากส่วนถอนเนี่ยผมยังไม่ได้ทำเลยนะ ก็ต้อง ไว้คราวหน้าละกันฮะ Top Gainer นี่ก็คือเหมือนกับ สตรีมมิ่งครับ มันจะมีตัวไหนที่มีการเปลี่ยนแปลงราคาเยอะที่สุดครับ ก็จะมีให้ดูครับเนี่ย Top Loser ก็ ตัวไหนที่มีการ ขายมากที่สุดครับ พวกนี้เราดูเป็นพื้นฐานนะเป็นเหมือนกับเป็นข้อมูลเบื้องต้นครับ แล้วที่เหลือเราก็ต้องไปดูกราฟต่อว่ามันเป็นจุดซื้อหรือยังครับ ทีนี้ต้องอยู่กับว่าท่านเล่นใน time frame ไหน ผมตั้งใจว่าจะเล่นเป็น time frame day นะฮะ ก็น่าจะเป็นหนึ่งเดียวมั้งที่เล่น ที่อยากจะเล่น Bitcoin เล่นคริปโตใน time frame day นะครับ แต่ผมจะได้หลักการนี้นะ เล่น time frame day แล้วก็ swing trade ด้วยการใช้เส้นค่าเฉลี่ยและ price action นะครับ ถ้า ท่านสนใจสไตล์นี้ อยากจะศึกษานะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิป ให้ท่านชมต่อไป เรื่อยๆนะครับ ก็ ออกตัวไว้ก่อนนะ ผมทำเพื่อเรียนรู้เท่านั้นฮะในเบื้องต้นนะ ผมขอเรียนรู้ก่อนว่าผมสามารถที่จะทำเงินและอยู่รอดได้ไหม จากนั้นถ้า ผมมั่นใจแล้วผมค่อยขนเงินเข้ามาเทรดก้อนใหญ่ขึ้นไปเรื่อยนะครับ ดังนั้นใครตามงานผมแนะนำให้ท่าน เปิดใจครับว่าเนี่ย ถ้าจะศึกษา ถ้าจะเทรดแบบเรียนรู้เนี่ย ควรจะทำยังไงบ้าง แล้วก็ผมอยากจะเอาไอเดีย ที่ผมเทรดหุ้นมาใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของ price action เส้นค่าเฉลี่ย แล้วก็ price pattern นะ ซึ่งผมมั่นใจว่ามันใช้ได้หมดแหละ เรื่องราวของ price action price pattern เส้นค่าเฉลี่ยเนี่ย ใช้ได้ทุกตลาดครับ และผมจะประยุกต์ให้ท่านดูว่า ผมจะประยุกต์ใช้ใน ตลาดคริปโตได้ยังไงครับ ถ้าชอบก็สามารถ Subscribe ได้นะครับ ผมจะมีคลิปให้ชม อย่างต่อเนื่องครับนะฮะ สำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ